สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนการใช้งาน Excel นะครับ โดยเทคนิคนี้ก็คือเป็นการที่เอาข้อมูลนะครับ คนละเซลล์คนละคอลัมน์ แล้วเอามารวมเป็นเซลล์เดียวกันนะครับ เอาคำว่านางสาวสมฤทัยแน่งน้อยนะครับ มารวมในเซลล์เดียวกัน ก่อนอื่นนะครับ เราจำเป็นจะต้องพิมพ์เป็นรูปแบบนี้ก่อนนะ เราเอาแค่เซลล์อันแรกนะครับ เช่นตรงนี้นะครับ เราก็พิมพ์ไปก่อนว่าเราอยากได้แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราไปที่คำว่าข้อมูลนะครับ เลื่อนเคอร์เซอร์เซลล์มาไว้ด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วไปที่คำว่าการเติมแบบรวดเร็วนะครับ คลิกไปหนึ่งครั้ง สังเกตว่ารายชื่อที่อยู่คนละคอลัมน์นะครับ ก็มาได้ทันทีเลยนะครับ อย่างรวดเร็ว ก็คือเราต้องพิมพ์ชื่อก่อนเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็แบบการเติมแบบรวดเร็วนั่นเองนะครับ เป็นการรวบรวมทั้ง 3 เซลล์เข้ามานั่นเองนะครับ ไปลองทำดูนะครับ